ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะเลจะมา บอกวิธีทำความสะอาดของเวลาเลทำความสะอาดแปรงนะคะว่าเลทำความสะอาดแปรงของเลแบบไหนทำยังไงบ้างนะคะเผื่อจะมีใครสนใจนำไปใช้บ้างนะคะก็ปกติแล้วเนี่ยแปรงที่เราแต่งหน้าอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทารองพื้นเป็นแปรงใช้กับรองพื้นนะคะก็จะมีเนี่ยอย่างพวกนี้ก็จะมีสีที่เราใช้หลายอย่างมากเลยบางทีอ่ะเราก็ต้องล้างหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆเพราะถ้าเราแต่งหน้าอันนี้ก็เป็นสีปัดแก้มอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าบางทีอ่ะ สีแปรงอ่ะมันก็จะมีทั้งความมันมีทั้งฝุ่นมีทั้งสีผสมกันไปเยอะแยะหมดเลยเราก็ต้องทำความสะอาดบ้างแล้ววิธีทำความสะอาดของเลนะคะก็จะ เริ่มต้นเลยอ่ะเลจะใช้ตัว cleansing ของอะไรก็ได้นะคะเนี่ยแล้ว cleansing เนี่ยมันช่วยอะไรมันช่วย cleansing ที่เราใช้คลีนหน้าเราเนี่ยแหละค่ะแต่เราก็ใช้กับทำความสะอาดแปรงได้แล้วก็จะจุ่มไปแบบนี้เพราะ cleansing มันจะช่วยลดความมันแล้วก็ทำความสะอาดแบบ ได้ดีนะคะ เนี่ยก็ใส่ cleansing ลงไป พอประมาณ แล้วก็น้ำเกลือค่ะ cleansing มันเป็นตัวทำความสะอาด ใช้ที่เราเช็ดหน้าใช่ไหมคะมันก็จะช่วยขจัดคราบขจัดความมันแล้วเรามาใช้กับแปรงก็ใช้ได้ พวกสีมันจะหลุดง่ายขึ้นนะคะน้ำเกลือก็สะอาดอยู่แล้ว แล้วก็แช่อย่างเงี้ยไว้สักพักหนึ่งนะคะ อุ้ย แช่ทิ้งไว้ สัก15นาที20นาทีก็แล้วแต่ เอาละค่ะแล้วพอได้เวลาที่เราพอใจแล้วนะคะเราก็จะเอาแปรงออก บีบน้ำมันออกน้ำเครื่องสำอางก็จะออกมาเยอะมาก นะคะ คือน้ำก็จะออกมาแบบสีเครื่องสำอางออกมาเยอะมาก แล้วเราก็จะใช้น้ำล้างอีกทีหนึ่งนะคะ น้ำสะอาดปกติเลยอะค่ะ จุ่มล้าง เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาแปรงเนี่ยผึ่งแดดหรือผึ่งพัดลม ผึ่งแดดหรือว่าผึ่งลมไว้นะคะ บางทีถ้ารีบๆเลยก็จะใช้ไดร์เลย ถ้าเราไม่ได้รีบอะไรเราก็ บิดเขาให้หมาดๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็วางเขาไว้ ผึ่งแดดผึ่งลมไว้ได้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เองง่ายๆ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ